นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จ สมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสี่ปีขาน วันนี้เป็นวันโกนเหมาะแก่การมงคลทุกชนิดนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีตองอ่อนสีขี้ม้า สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือสอสระสอบรสีสอเสือ หอหีบรอจุราอ่างและหอนคู่เด็กชายที่เกิดวันนี้ ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอประตักทอฐานทอปโททอบุตรเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขแปดและเลขเก้า Mindset วันนี้ขงจื้อกล่าวไว้ว่า อายุและวันเกิดของพ่อแม่ ต้องจดจำไว้ให้ดี เรื่องดีใจคือ ท่านมีอายุยืนอีกหนึ่งปีเรื่องที่ต้องคิดในใจคือเวลาของท่าน หายไปอีกหนึ่งปีขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ